วันนี้ วันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาหารวันนี้ เมนูเช้า ข้าวต้มปลา เมนูเพล ผัดพริกแกงไก่ ไก่ทอด ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ